สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It Channel Eve นะคะ วันนี้ Eve มาตามหัวข้อข้างบนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือใช้น้ำแข็งมันดีจริงหรือเปล่า การใช้น้ำแข็งเนี่ยมันกระชับรูขุมขนจริงไหม มันช่วยในการรักษาสิวจริงหรือเปล่า รวมถึงการใช้น้ำแข็งเนี่ยมันช่วยในการลดอาการบวมของใต้ตาหรือว่ามันช่วยอะไรยังไงบ้างนะ และก็ข้อระวังในการใช้น้ำแข็งเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าใครใจร้อนนะคะ สามารถคลิกตามหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะลิก็จะลงวินาทีไปข้างล่างนะคะ ว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยจะอยู่ในวินาทีที่เท่าไหร่บ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากรู้ว่าเราทดลองใช้มาแล้ว 7 วันเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะอีได้ทำการทดลองใช้น้ำแข็งถูหน้าเป็นเวลา 7 วันเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการใช้น้ำแข็งเนี่ยมันกระชับรูขุมขนได้จริงหรือไม่นะคะทุกคนก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าน้ำแข็งมันจะช่วยหรือไม่ช่วยยังไงเนี่ยอีฟอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่ารูขุมขนของเราเนี่ยนะคะ ที่มันจะกว้างหรือมันจะแคบเนี่ยเกิดขึ้นจาก 3 ปัจจัยด้วยกันหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของพันธุกรรม อย่างที่2นั่นคือการเปิดปิดของรูขุมขนนะคะ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือคอลลาเจนบนใบหน้านั่นเองค่ะเริ่มที่ปัจจัยแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของพันธุกรรม อันนี้บอกได้เลยว่า การที่เราใช้น้ำแข็งเนี่ยมันไม่สามารถไปเปลี่ยนโครงสร้างพันธุกรรมหรือ DNA ได้นะคะ ดังนั้นเราตัดเรื่องนี้ทิ้งไปได้เลยอย่างที่2นะคะนั่นก็คือการเปิดปิดของรูขุมขนนะคะ รูขุมขนของเราเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อมันคลายความร้อนค่ะเหมือนพูดง่ายคือถ้าสมมุติเราอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้รูขุมขนนะมีโอกาสที่จะกว้างมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์สิวผิวมันอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะมีรูขุมขนกว้างเนื่องจากว่ามันจะทำการขับไขมันออกมาจากผิวรูขุมขนมันก็เลยจะเปิดกว้างนั่นเองและเมื่อรูขุมขนเปิดกว้างแล้วก็มีน้ำมันออกมา ประกอบกับพวกสิ่งแบคทีเรียต่างๆสิ่งสกปรกต่างๆมันเลยทำให้เกิดสิวอักเสบได้ง่ายดังนั้นคนที่มีผิวมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอักเสบได้ง่ายนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราใช้น้ำแข็งเนี่ยมาประคบหรือมาถูอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการหยุดปฏิกิริยานั้นชั่วคราวนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบถาวรอะไรอย่างนี้เนาะและมันก็จะทำให้รูขุมขนนะคะ มันปิดลง แต่เมื่อไรก็ตามที่ความเย็นมันหายไปอะค่ะ รูขุมขนของเราก็มีโอกาสที่จะเปิดได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ตรงนี้อาจจะต้องไปแก้ในระยะยาว จริงๆมันก็จะมีพวกการทำเลเซอร์ที่มันกระชับรูขุมขนอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะต่อมาปัจจัยที่3นะคะนั่นก็คือตัวคอลลาเจนบนใบหน้านะคะ ซึ่งคอลลาเจนบนใบหน้าเนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อรูขุมขนแต่ละรูเอาไว้ด้วยกันพูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีคอลลาเจนบนใบหน้าค่อนข้างเยอะเงี้ยค่ะ รูขุมขนของเราก็จะไม่กว้างมากนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะคอลลาเจนบนใบหน้าเนี่ยมันก็จะลดลงรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะใช้สารสเตียรอยด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดสิวหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะส่งผลให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยเสื่อมสภาพลง ดังนั้นการใช้น้ำแข็งประคบบนใบหน้านะคะ จะทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยมันสามารถหดลงมา และทำให้ผิวของเรารู้สึกว่าแบบกระชับขึ้นมันดูเต่งขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นภาวะแค่ชั่วคราวนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ ภาวะถาวรนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยการใช้น้ำแข็งนะคะ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ของพันธุกรรมนะคะ ส่วนในเรื่องของการเปิดปิดรูขุมขนและรวมถึงคอลลาเจนเนี่ยมันสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นแค่สภาวะชั่วคราวไม่ได้ถาวรนะคะ ข้อที่2นะคะ การใช้น้ำแข็งเนี่ยมันสามารถลดการอักเสบของสิว และรอยแดงของสิวได้จริงหรือเปล่า จากงานวิจัยอันนี้คือเป็นงานวิจัยของต่างประเทศนะ แบบของไทยคือเหมือนไม่มีคนแปลมาอันนี้ก็แบบดีฟขึ้นแหล่งข้อมูลให้ข้างล่างแล้วกันนะคะ เขาวิจัยแล้วเขาค้นพบว่าน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวอักเสบนะคะ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงนะคะ ทุกคน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้น้ำแข็งเนี่ยประคบในบริเวณที่มันเป็นสิวอักเสบสิ่งที่มันจะช่วยนั่นคือช่วยลดการระคายเคืองค่ะ เวลาเรามีสิวอักเสบเราจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมคะเราประคบเนี่ยมันจะช่วยในการบรรเทาความเจ็บของสิวอักเสบได้ ส่วนสาเหตุที่ทำให้น้ำแข็งเนี่ยสามารถรักษาหรือลดรอยแดงได้นะคะ เนื่องจากความเย็นเนี่ยนะคะ มันจะช่วยในการควบคุมการไหลเวียนนะคะพูดง่ายๆคือพวกเส้นเลือดฝอยต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดการหดตัวดังนั้นรอยแดงเนี่ยค่ะ มันก็เลยจะมีอาการที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบชอบเข้าคลินิกไปกดสิวอะพอเรากดมาใหม่ๆ มันก็จะแบบมีการอักเสบอยู่แล้วของผิวเนาะ เพราะว่าผิวมันโดนแบบบีบคั้นนู่นนี่นั่น ดังนั้นการประคบเย็นมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาผิวที่อักเสบได้ในระดับหนึ่งนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถช่วยในการลดอาการตาบวมได้จริงหรือเปล่า อันนี้ขอตอบเลยนะคะว่าจริงค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอุณหภูมิเย็นเนี่ยมันจะช่วยในการควบคุมการไหลเวียนเนาะของเลือด ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ความเย็นนะคะประคบมันก็เลยจะทำให้บริเวณที่มันบวมอะค่ะ ยุบลงไปได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง และนอกจากนั้นนะคะ น้ำเย็นเนี่ยก็ยังช่วยกระตุ้นในการทำงานของระบบน้ำเหลืองด้วยนะคะ ระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะทำการขับสิ่งที่แบบว่าสกปรกในร่างกายออกมา เมื่อสิ่งสกปรกต่างๆในร่างกายอะเราลดน้อยลงแล้วเนี่ยผิวของเราก็จะแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะ คราวนี้จะมาแชร์เทคนิคการใช้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นนะคะ ในการล้างหน้า เราควรจะใช้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นเมื่อไหร่นะคะคำตอบนี้คือใช้เมื่อเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพูดง่ายๆคือเราทำการล้างหน้า cleansing หน้าแล้วนะ ล้างหน้าล้างโฟมเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้ว เราก็ค่อยใช้น้ำแข็งในการถูวน โดยไม่แนะนำให้ใช้น้ำแข็งสัมผัสกับผิวหน้าโดยตรง เราควรจะใช้ตัวนี้ อย่างตัวนี้นะคะ จะเป็น Facial Cotton นะคะ มันจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเวลาอีฟใช้เนี่ย อีฟจะตัดครึ่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเหลือประมาณเท่านี้ แล้วเราค่อยห่อน้ำแข็ง แล้วก็มาประคบประคบถูวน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 บนใบหน้า อีฟใช้ประมาณ 1 ก้อนถึง 2 ก้อนต่อครั้งนะคะ ความแตกต่างระหว่างการใช้น้ำแข็งกับน้ำเปล่า มันต่างกันเยอะไหม อีฟมองว่ามันต่างหลักๆอยู่ 2 อย่าง การใช้น้ำแข็งเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังเลยคือน้ำแข็งสะอาดหรือเปล่า แล้วก็จะต้องมีผ้ารองเนาะ ถ้าเราไม่ใช้ผ้ารองเนี่ย น้ำแข็งจริงๆมันมีความคมนะคะ ถ้าเราถูไปบนผิวหน้าโดยตรงเนี่ยหนึ่งคือเสี่ยงในการที่น้ำแข็งจะบาดหน้า 2 คือเสี่ยงต่อการไหม้ burn ของผิวหนังนะคะ อุณหภูมิที่เย็นมากไปเนี่ยก็ทำให้ผิวไหม้ได้นะคะทุกคนไม่ใช่แค่ต้องร้อนเท่านั้นนะ อุณหภูมิเย็นจัดๆก็ทำให้ผิวไหม้ได้ และถ้าเราใช้น้ำเปล่าเนี่ยมันก็จะดีกว่าตรงที่มันเป็นการไหลผ่านหน้า ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการระคายเคืองหรือการที่แบบมันมาเสียดสีหน้าเนี่ยก็จะน้อยกว่า แต่ระยะเวลามันก็จะสั้นกว่าเพราะเราเป็นการไหลผ่านหน้าเนาะหรือบางคนอาจจะซื้อเป็นอ่างแล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็เอาหน้าจุ่มก็ได้นะคะ เห็น beauty blogger ต่างประเทศหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้นะคะ ว่าน้ำเปล่าเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าควรจะเป็นน้ำที่สะอาดเนาะบางคนก็มองว่าน้ำประปามันใช้ได้เนาะแต่สำหรับตัวอีมองว่าน้ำประปาแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละสถานที่อ่ะมันมีความสะอาดไม่เหมือนกันบางคนอ่ะสิวขึ้นเพราะแพ้น้ำก็มีนะดังนั้นอ่ะการใช้น้ำล้างหน้าจริงๆก็ควรจะเป็นน้ำดื่มนั่นแหละทุกบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่อีฟคะเราควรจะใช้ตอนไหนบ้างตอนเช้าตอนเย็นอันนี้มองว่าแล้วแต่สะดวกบางคนสะดวกทำแค่ตอนเช้าก็ทำตอนเช้าบางคนสะดวกตอนเย็นก็ทำแค่ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นอะไรล่ะหรือใครที่แบบว่าว่างจัดๆแบบฉัน สวยฉันจะต้องแบบดีทำเช้าเย็นก็ได้มันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรขนาดนั้นนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังมากๆเลยนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามข้างล่างได้อันไหนอีฟตอบได้อีฟก็จะมาตอบอันไหนอีฟตอบไม่ได้อีฟก็จะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังอยากดูออนยาวอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะเพราะเราคือทีมเดียวกันค่ะซิสบ๊ายบาย